นะคะ คนแรกที่บอกว่าเป็นมือสกปรก มือปูนมือ มือปืนสกปรกคนนี้นะคะ อ่ะทีนี้ เราจะต้องตักสีขึ้นมา ให้มันพอดีกับงานของเรา แผ่นใหญ่แค่ไหนเราก็ตักงานตักสีขึ้นมาให้มันได้เท่านั้นนะคะ แต่มันก็ไม่ได้เยอะถึงขั้นแบบ ต้องตักมาเยอะเยิ้มอะไรเหลือขนาดนั้นนะคะ หมึกนี้นะคะ ยิ่งกว่าสีน้ำมัน สีอะคริลิก สีน้ำ
ความหนืดมันเยอะไหมครับครู
หนืดค่ะ ยิ่งกว่าสีน้ำมัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเลอะเสื้อแล้ว ก็คงไม่ออก
พ่อตีแน่เลย
แล้วคุณสมบัติมันก็คือแห้งช้า
พ่อตีตายแน่บอกเลย
ใครอ่ะกดนะคะก็คือใครเลอะเสื้อ หรือเลอะตัวเอ้ยเลอะเสื้อ ไม่รวมเลอะมือเลอะแขนเลอะขา ใครเลอะเสื้อผ้า โดนหักคนละหนึ่งคะแนน ห้ามเลอะเด็ดขาด สงสารคนซักผ้า
ซักเองละสิ
ผมซักเองครับ
ไม่เป็นไรห้ามเลอะอยู่ดี สงสารตัวเองบ้างบางที
พ่อผมซักให้ครับ
มีหมดพ่ออาเหรอ
สงสารตัวเองบ้าง
หืม
พ่ออา
อะไร
อา อาว
อ๋อโอเคเอาวอนเอาวอน
ร
อ่า เวลาตีสีนะคะ เราจะตีสีบนกระจก แต่ความจริงแล้ว เราไม่มีกระจก เราก็เลยสมมุติอันนี้ว่ากระจกนะ อ่า เราสมมติว่าเป็นกระจกนะนะคะ
เพราะอะไรถึงต้องตีที่กระจกคะ
ใช่ ต้องตีสีในกระจก
มันจะได้
มันจะได้เนื้อที่ละเอียดมากกว่า อย่างเช่นพลาสติกเห็นปะมันก็ยังเป็นปื้นๆ
อ๋อฮะ
เป็นรอยอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราตีบนกระจกเลยอ่ะ
เออนั่นเลย
มันจะได้เป็นเนื้อละเอียดที่แตกแล้วแบบไม่จับก้อนเลยนะคะ
เป็นตัวเลียดไม่ได้
เออตอนแรกก็คิดแบบนั้นนะ
อะไรนะ
เป็นตัวเลียดก็
ไม่ได้
ครูคะเพื่อนสงสัยว่าทำไมไม่ทาสีไปที่กระดาษเลย มันเปลือง
เพราะว่ามันต้องตีสีก่อนไง
อ๋อ
มันเป็น มันต้อง คือมันเป็นก้อนเห็นปะตักขึ้นมาแล้วมันเป็นก้อนเลย แต่เราไม่ได้ตีบนกระจกเนาะ เราก็เอาแค่พอประมาณ อ่ะโฟมมาวางลูก เอาแค่พอประมาณ อันนี้หนึ่งคนนะคะ ในการทำตักสี กลิ้งสี ตีสี แล้วก็เอาสีบน ทาสีบนโฟม หงายโฟมขึ้น ทีนี้ปาดสีลงไปในนี้เลยนะคะ
อ๋อ
นี่แฉก
โอ้ สวยอ่ะ
เห็นไหมมันจะได้ลาย ที่เราทำไว้ มันจะสวยมาก
โอ้โคตรสวยอ่ะ
อ่ะ ลืมบอกสาเหตุที่ต้องเทนี้เข้าไป เพื่อให้หมึกตรงนี้นะคะ ลงไปในโฟม มันจะได้สีที่ชัดเจนมากขึ้น นักเรียน อย่าไปพิงผนังนะ
มันไม่แห้ง
มันยังไม่แห้ง เพื่อนเพิ่งทำไปคาบเมื่อกี้
อืม ล้างแล้วครับ
ดูดิถ้าได้ถ้าได้สัตว์น้ำขึ้นมานี่มีแต่สาหร่ายอะไรเต็มไปหมดเลย
อ่ะทีนี้เราต้องอัดหมึกเข้าไปเยอะๆเพื่อที่มันจะได้ดำเลยตอนที่เราพิมพ์
โชคดี โชคดีได้ดอกไม้
ดอกไม้อะยาก
อ่า
โคตรสวยอ่ะ
จริง
ใส่สีดำแล้ว ดีกว่าเดิม
มาวิน หน้าเหมือนลิงเลย
ถ้าสีไม่พอก็ตักสีแล้วก็ตีสีเพิ่มได้นะคะ
ผมมันจะเป็นกลุ่มแรกนะครูทำให้เลย
มันไม่แห้งง่ายหรอก ไม่ต้องห่วงว่ามันจะแห้ง ก่อนที่เราจะเอาไปพิมพ์
เสียงโคตรฟิน มันถอนขน แหวกขนดิ
อ่ะครูสาธิต เดี๋ยวไม่ต้องทำเองเลย
ครูสาธิตทุกกลุ่มเลยป่ะครับ
<laughs> สาธิตสักหกครั้ง
นี่ไง